แอดอาร์สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม Puzzle Legends ครับผม ตัวเกมเนี่ยเป็นแนว Puzzle แล้วก็ตะลุยด่านครับ โดยการเรียงเพชรนะงั้นเราไปดูกันครับว่าตัวเกมมีระบบอะไรบ้างครับ และเล่นยังไงนะครับ หลังจากเข้าเกมครับเราก็จะเจอหน้าจอประมาณนี้ครับ ก็จะมีด่านๆนะอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมแนะนำการตั้งค่าเกมอยู่ที่มุมซ้ายมือบนครับผม หลังจากกดเนี่ยก็อยู่ที่ Setting แล้วสามารถเปลี่ยนข้อมูลต่างๆได้ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยน language ก็คือภาษา แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็ยังสามารถกดรูปโปรไฟล์เพื่อเปลี่ยนรูปตัวละครได้ครับ ทั้งอวตารแล้วก็เฟรมหรือว่ากรอบนะครับผม งั้นเรามาดูวิธีการเล่นเรากดที่แคมเปญแล้วก็กดที่ Start ครับ ตัวเกมก็จะมีบอกว่ามีค่าพลังเท่าไหร่ที่จะต้องผ่านนะและศัตรูอะไรบ้าง แล้วก็ของรางวัลต่างๆ ที่เราจะได้รับหลังจากการผ่านด่านนี้ครับ หลังจากกด Start เสร็จเนี่ย ตัวเกมก็จะให้เลือกเราเลือกตัวละครทั้งหมด 4 ตัวละครครับ ผมแนะนำให้เลือกทุกธาตุครับก็จะมีสีเหลือง สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีเขียวเนาะ เพื่อเราจะได้เรียงเพชรแล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นกด Start ได้เลยครับ วิธีการเล่นครับ ตัวละครเราจะมีทั้งหมด 4 ตัวอย่างที่ผมเรียนแจ้งตอนแรกเนาะ ซึ่งก็จะมีเพชร โดยปกติแล้วบางด่านเนี่ยจะมีเลือก buff ครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้ก็จะดูว่าช่วง 3 turn แรก buff ที่เพชรสีเขียว สีฟ้า หรือสีเหลือง หรือสีแดง แต่ด่านนี้จะไม่มี buff เนาะ วิธีการเล่นก็ค่อนข้างง่ายเลยครับ เรียงเพชร แนะนำให้เรียงเพชรอย่างต่ำก็คือต้อง 4 ครับ แต่ถ้าไม่จริงก็คือ 3 ก็ได้ เพราะถ้าเราเรียง 4 ขึ้นไปเราจะได้แบบนี้ครับ แต่ถ้าเราเรียง 5 ขึ้นไปเราจะได้รูปมังกรเนาะ แบบนี้คืออะไรก็คือจะสามารถเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มทักษะการใช้ skill ได้ง่ายขึ้นของตัวสีนั้นๆครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเราสามารถลากไปแล้วก็เอาสีที่เราลากไปติดเมื่อกี้นะครับ ก็จะระเบิดนะ หลังจากนั้นเราจะสังเกตตัวละครได้ครับ ตัวละครเราจะมีแสง แสงก็คือการใช้ skill ของตัวละครครับ เราสามารถเลือกเป้าศัตรูได้นะครับ สมมติตัวละครนี้ตีเป็นโดนทั้งข้างบนทั้งล่าง แล้วก็เลือกศัตรูตรงกลางครับ ตัวละครนี้ตีเบิ้ลอะไรเงี้ยเราก็สามารถเลือกได้ครับ อารมณ์ก็คือเหมือนวางแผนนิดนึงครับ แล้วก็กดใช้ skill เนาะ อันนี้คือ skill ของเขาครับ ให้เพื่อนในทีมโจมตีนะ แล้วก็ใช้ตัวเขาอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆหลักการเล่นก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ คือการเรียงเพชรยิ่งเรียงได้เยอะ ก็จริงๆดีครับ ถ้าเรียงครบ 4 เราจะได้แบบนี้ 1 อัน ถ้าเป็น 5 ก็จะได้เป็นรูปมังกรแบบที่ผมเรียงตอนแรกเนาะ เดี๋ยวผมลองเรียงดู เห็นไหมครับ แล้วก็ใช้ skill เขาได้เลย skill ตัวนี้จะเป็นตีแล้วก็เพิ่มเลือดครับ ค่อนข้างดีเลย เพิ่มเติมนิดนึงครับ เราสามารถกดดูที่ตัวละครเพื่อดู skill นั้นๆได้ครับ ว่า skill เขาคืออะไร เห็นไหมครับ อันนี้คือ skill พื้นฐานของเขา แล้วหลักการที่ตัวละครเราจะไปตีได้นอกจากเรากด skill ตอนที่ตัวละครกระพริบแล้วเนี่ย ยังจะตีได้ต่อเมื่อเราเรียงเพชรตามสีนั้นได้ครบ12หมายถึงอะไรหมายถึงผมเรียงเพชร10เขียวเนี่ยได้12เม็ดตัวละครนี้จะออกไปตีครับแดง12เม็ดตัวละครนี้ออกไปตีเหลือง12เม็ดตัวละครนี้ก็ออกไปตีฟ้า12เม็ดตัวละครนี้ก็ออกไปตี พูดง่ายๆคือเรียงเนี่ยเราจะได้ทั้ง ใช้ skill พิเศษของตัวละครแล้วก็ตัวละครก็จะออกไปตีครับ ยิ่งมีเพชรที่เป็นสีเขียวที่เป็นดาวแบบนี้เยอะ delay ก็จะยิ่งลดจะเรียกว่า delay ก็ไม่ได้จะเรียกว่าเราสามารถใช้ skill พิเศษของตัวละครที่เป็นสีนั้นได้เร็วยิ่งขึ้นครับ นี่ครับ วิธีง่ายๆคือแนะนำให้เรียงแบบตรงนี้ก็ได้ครับเห็นไหมครับมันจะคือเรียงแล้วก็ให้ระเบิดสีให้เยอะที่สุดก็ได้ครับ เนาะมันก็จะสร้างคอมโบสมมติตัวละครเรากดได้ปุ๊บแล้วก็ใส่เลย ถ้าใครชอบแนวเรียงเพชรก็น่าจะชอบเกมนี้ได้ไม่ยากครับวิธีการเล่นก็ไม่ได้ซับซ้อนครับค่อนข้างง่ายเลย โอเคสมมติผมอยากตีตัวนี้ผมก็เลือกตัวละครนี้ครับ อย่างที่บอกก็คือเรียงให้เพชรได้4จะเป็นดาวแบบนี้ครับแล้วถ้าได้5จะเป็นมังกรนะเดี๋ยวผมเรียงดูเห็นไหมครับเป็นดาวแล้ว แต่ได้5ก็จะเป็นมังกรเลยซึ่งดาวแบบนี้เวลาระเบิดทีก็จะได้ค่าโจมตีที่สูงขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะผ่านด่านครับวิธีการเล่นหลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้ครับก็คือการจัดทีมเนอะอัปเดตค่าพลังต่างๆก็เรียงเพชรให้ได้เยอะที่สุดครับผมอันนี้ก็จะได้รางวัลหลังจากจบฉากครับ สำหรับการต่อสู้จริงๆแล้วทุกระบบก็จะเหมือนกันก็คืออยู่ตรงแบบนี้ครับผมที่เล่นไปเมื่อสักครู่เนาะ โอเคครับงั้นเรามาดูระบบอื่นๆของตัวเกมเนอะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านทั่วไปหรือว่าถ้ามีจุดแดงผมก็แนะนำให้กดเข้าไปครับก็คือจะเป็นเหมือน quest ต่างๆเข้าไปรับเป็น Daily Quest เป็น Challenge นะครับก็สามารถเข้าไปรับรางวัล Mailbox เนอะต่างๆแล้วก็จะมีระบบเป็นเหมือน Idol ที่เป็น Collect ครับก็คือสามารถกดเก็บได้เลย นี่สำหรับระบบพื้นฐานทั่วไปอ่ะงั้นเรามาดูระบบหลักด้านล่างมีอะไรบ้างครับ มี Home Advanced Campaign Campaign ก็คือหน้านี้เนาะผมอาจจะไม่ได้พูดซ้ำก็คือ Hero แล้วก็ Portrait ก็คือภาพเสมือน ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นภาพของตัวละครแหละครับ ให้ดูข้อมูลว่าเรามีตัวละครที่ไหน อารมณ์เหมือนเป็น achievement ของตัวละครนั้นๆครับผม โอเค งั้นเรามาดูฮีโร่ต่อเลยครับฮีโร่เนี่ยก็คือตัวละครเราที่เรามีณตอนนี้นะครับ หมายถึงตัวละครที่มีนะที่เราเปิดได้นะ ก็จะแบ่งเป็นตัวละคร SSR SR แล้วก็ R ครับผม SSR ก็คือระดับสูงสุด SR คือระดับรองลงจากสูงสุดเนาะ แล้วก็ R เราสามารถกด R เพื่อดูตัวละครทุกตัวได้ครับ กดเข้าไปดูตัวละครเราจะเห็นครับ มันจะมีสกิล3อย่าง 3 อย่างคือ Active Star แล้วก็ Passive นี่ Active ก็คือสกิลปกติทั่วไปครับ ก็คือเวลาเราเรียงเพชรได้ 12 เนี่ยก็จะใช้สกิลนี้ ส่วน Star ก็คือสกิลเมื่อใช้ต่อเมื่อ ตัวละครเราเรืองแสงก็คือครบ เราจะใช้เป็นสกิล Star ครับผม Passive ก็คือความสามารถติดตัวของตัวละครนั้นๆครับ วิธีการอัปเกรดตัวละครครับ แล้วก็จะสามารถอัพได้ทีละ 10 เลเวลครับ เลเวล10 ก็จะต้องมี Advance ครับเพื่อทะลวงนะแล้วเลเวล20 ก็จะมี Advance ซึ่งตอนนี้ผมทะลวงได้แล้วผมกดให้ดูครับ เราจะใช้ตัวผงสีม่วงเนี่ยในกดทะลวง หลังจากทะลวงเสร็จก็จะสามารถอัพได้อีก 10 เลเวลครับ ก็อัพไปเลย นี่ครับ แต่ว่าตอนนี้คือพลังตัว เงินผมมีนะ แต่ว่าตัวของสีฟ้านี้หมดสำหรับตัวละครก็จะมี สกิลอย่างที่ผมบอกทุกตัวละครก็จะเหมือนกันครับ เกียร์ก็คือของสวมใส่เราสามารถอัพได้เหมือนกันนะครับ ก็คือกดที่ฟอตรงนี้ได้เลย แล้วก็กด ซึ่งก็จะอัพได้ทีละ 20 เลเวลสำหรับอาวุธเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ก็คืออาวุธอัพที 20 เลเวลแล้วก็ต้องทะลวงทีหนึ่ง Ascent ก็คือการเลื่อนขั้นครับ เวลาเราได้ตัวละครซ้ำแล้วก็ใช้เสกเนี่ยในการ Ascent เพื่อเลื่อนขั้น ตัวละครเลื่อนขั้นก็จะมีสกิลที่เก่งขึ้น หมายถึง Ascent Skill เนี่ยก็จะดีขึ้นครับ สำหรับตัวละครก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ว่าเพิ่มเติมนิดนึงตัวละครเราสามารถกด transfer ได้ สมมุติว่าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้ว เราอยากใช้ตัวอื่นเนี่ย เราก็กดตรง transfer หลังจากนั้นก็กดบวกตัวละครที่เราจะไม่ใช้ครับ สมมติผมไม่ใช้ตัวละครนี้แล้ว ผมก็กดโอเค แล้วก็บวกตัวละครอื่นที่เราจะมาใช้แทน สมมติว่าผมใช้ตัวละครนี้ แล้วกดโอเคครับ จากเลเวล5แล้วก็เลเวล1จะสลับกัน ซึ่งรอบแรกจะฟรีเห็นไหมครับ ตัวละครนี้จะกลายเป็นตัวเลเวล5แทนตัวนี้จะเป็น1พูดง่ายๆก็คือการย้ายทรัพยากรในการอัพเกรดเลเวลเนี่ยไปที่ตัวละครอื่นเนาะ สำหรับตัวฮีโร่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม โอเคครับงั้นเราไปดูระบบ 2 ระบบที่เหลือก็คือ Home แล้วก็ Advanced นะครับ Home เนี่ยก็คือหน้าจอหลักๆของเราเลยครับ ก็คือเป็นพื้นที่เนอะก็จะมี Awake Shop แล้วก็ Guild ครับ แล้วก็ Page of Trial ก็คือเหมือนทดสอบตัวละครครับ ผมแนะนำให้มาฝึกตัวนี้ครับ เขาจะเป็นการฝึกว่าเอ้ยตัวละครนี้จะใช้สกิลยังไงได้บ้าง เดี๋ยวผมลองให้ดูครับ เขาก็จะมี noti เพื่อแจ้งนะว่าเฮ้ยเราต้องกดยังไง อันนี้เขาก็จะแนะนำให้ใช้เล็งที่ตัวกลางแล้วกดสกิลครับ Star พูดง่ายๆคือเรามาฝึกตัวละครนะครับแล้วมันจะได้ง่ายขึ้นเนาะ เห็นไหมครับ พูดง่ายๆคือเขาอยากให้เรารู้ skill ตัวละครว่าตัวละครทำอะไรได้บ้างแล้วก็แนะนำให้เข้ามาฝึกตรงนี้ครับผมไม่ได้ยากเนาะ โอเคกิลระบบกิลทั่วไปเลยครับไม่มีอะไรซับซ้อน shop ก็คือถ้าจะอุดหนุนผู้พัฒนา ก็ตรงนี้ได้เลยครับก็จะมีการใช้ทั้งเงินในเกมแล้วก็เงินที่เราได้ของฟรีเนาะ summon ก็คือกาชาเนี่ยแหละครับแล้วก็สามารถสุ่มได้ ก็จะมี summon แบบพิเศษที่ใช้เป็นบัตรทองเนะได้ SNR แล้วก็สามารถเลือกธาตุได้ครับผมว่าเราอยากได้ธาตุอะไร หรือเราจะใช้ตัวสีฟ้าเนี่ยสุ่มเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนี่คือแอนิเมชันการสุ่มกาชาของเกมนี้ครับ ในตัวซ้ำแล้วก็เอาเสกไปอัพได้เลย skip ซึ่งสุ่มตู้นี้จะมีอาวุธด้วยนะครับทั้งอาวุธทั้งตัวละครเนาะ เนี่ยครับก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับระบบของตัว Home เนะไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ไปดูที่ Adventure แทนก็จะเป็นระบบต่างๆพูดให้เข้าใจง่ายสุดก็คือเป็นระบบ arena ฟาร์มของหรือฟาร์มพวกทรัพยากรต่างๆในการอัพนะแต่ว่าตรงเนี้ยผมอาจจะยังเปิดไม่หมดนะวิธีการเล่นก็ค่อนข้างง่ายครับก็คือกดเข้าไป เล่นตามปกติเลยซึ่งเขาก็จะมีการอธิบายเงื่อนไขตอนแรกว่าต้องทำไงอันนี้ก็จะเป็นการผ่านเป็นด่านๆครับโดยการเลือกเนาะแล้วก็กด start ครับแล้วก็เลือกทีมเหมือนเดิมครับ สมมุติผมว่าผม อยากจะได้ตัวละครอื่น ผมกดตรงนี้แล้วก็เลือกตัวละคร ก็คือเอาตัวละครที่เราอัพเลเวลมาดีกว่ามันจะได้ง่ายครับ กด start เลย ครับเห็นไหมครับถ้าสีก็จะเป็นอันนี้เนาะอย่างที่บอกคือระบบเล่นอื่นๆเนี่ยก็จะเหมือนระบบต่อสู้ทั่วไปเลยครับก็คือการใช้การเรียงเพชรนะแล้วก็อัพตัวละครยิ่งตัวละครเลเวลสูงก็จะยิ่งง่ายครับ แต่ตัวละครเราเลเวลต่ำหน่อยก็อาจจะผ่านด่านค่อนข้างยากนิดนึงครับผม อาจจะต้องใช้เทคนิคแทน ถ้าใครที่ชอบเล่นเกมเรียงเพชรเนี่ย ผมคิดว่าเกมนี้ดีเลยครับ กราฟิกทุกอย่าง ลงตัว โอ้ถ้าใครที่เรียงเพชรเก่งๆนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะเล่นง่ายเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมเรียงเป็น5เนาะเห็นไหมครับจะเป็นรูปมังกรเนาะ ข้อดีของมังกรคือเมื่อแทรกในสีไหนที่เป็นสีที่รวมได้3เขาจะระเบิดสีนั้นทั้งหมดที่อยู่ณตอนนั้นครับก็จะสร้าง damage ได้ค่อนข้างสูงเลย เนี่ยครับ ระบบการเล่นก็คือจะเป็นการเลือกฉากไปเรื่อยๆเนาะเห็นไหมครับแล้วก็เลือก buff แล้วก็ไปด่านต่อไปก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเล่นไปเรื่อยๆจนถึงด่านสุดท้ายนะอาจจะนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะ ก็คือพูดง่ายๆคือ Adventure คือระบบการฟาร์มทรัพยากรต่างๆครับเห็นไหมครับถ้ามีตุ่มแดงขึ้นหรือว่ามี noti ขึ้นอย่างเงี้ย แจ้งเตือนก็กดเข้าไปรับได้เลยครับ นะ สำหรับระบบ Advanced ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับยิ่งเราเล่นไปด่านสูงๆก็จะเห็นไหมครับจะปลดล็อกอยู่ที่ 2-15 เนาะถ้าเราเล่นถึงด่านนี้ก็จะปลดล็อกระบบต่างๆครับ อันนี้ก็คือระบบการล็อกเวลาออนไลน์ถึงแล้วก็จะได้รางวัลต่างๆนะผมออนไลน์มา 90 นาทีละ ก็จะได้ของรางวัลตามนี้ โดยประมาณก็โดยรวมๆก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม โอเคครับงั้นเรามา recap ตัวเกม Puzzle Legends กันครับผมตัวเกมเนี่ยเป็นระบบ RPG เนี่ยแล้วก็ เราเรียกว่าอะไรผ่านด่านด้วยการเรียงเพชรเนี่ยสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแนวเรียงเพชรหรือว่าการเล่นที่เป็น Puzzle แบบเนี้ยน่าจะชอบครับผมแต่ถ้าเกิดเกมถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบแนวนี้ก็อาจจะรู้สึกเฉยๆนะแต่สำหรับตัวผมผมคิดว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งน่าลองครับผมยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้สำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับถ้าชอบกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ